ช่วง Variety วันนี้ครับจะพาคุณผู้ชมไปเปิดวาร์ปจุดเช็คอินแห่งใหม่สำหรับนักเดินทาง อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลครับ แค่ราชบุรีเท่านั้นเองครับ กับบ้านไร่อรไทยคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทซึ่งใครที่มีโอกาสได้เดินทางไปที่นี่ครับ ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าจะต้องกลับไปซ้ำรอบ 2 บ้านไร่อรไทยมีเคล็ดลับอะไรที่สามารถมัดใจนักเดินทางได้ขนาดนี้ ไปติดตามกันครับ
ใครว่าของดีราชบุรีมีแต่โอ่งวันนี้ขอแนะนำบ้านไร่อรไทยคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทเป็นอีกหนึ่งร้านอาหารที่มีสไตล์โดดเด่นไม่เหมือนใคร แต่สิ่งที่มัดใจให้นักเดินทางทุกคนต้องกลับมาที่นี่อีกครั้ง คืออาหารอร่อยๆจากฝีมือเชฟระดับเหรียญทอง และกาแฟรสกลมกล่อมที่มีสไตล์เป็นเอกลักษณ์ จากเส้นทางราชบุรีสวนผึ้งนักเดินทางสามารถแวะเวียนเข้ามาเติมพลังก่อนออกเดินทางกันได้ กับเมนูเด็ด signature ที่ใครมาก็ต้องสั่ง ข้าวผัดสับปะรดรสหอมหวานอมเปรี้ยวจากเนื้อสับปะรดที่คัดสรรพิเศษจากเกษตรกรในพื้นที่ แกงเหลืองยอดมะพร้าวอ่อนอร่อยเข้มข้นหอมเครื่องแกงใต้ชูรสชาติด้วยยอดมะพร้าวอ่อนจากดำเนินสะดวก แกงคั่วใบชะพูปูก้อน น้ำแกงเข้มข้นแบบขลุกขลิก หอมกลิ่นใบชะพูขึ้นจมูก อัดแน่นเต็มถ้วยด้วยเนื้อปูก้อนใหญ่ๆ รสหวานสดเหมือนเพิ่งจับขึ้นมาจากทะเล ขาหมูบ้านไร่ ขาหมูเยอรมันรสชาติไม่เหมือนใคร เพราะที่นี่ใช้แต่ขาหน้านำไปตุ๋นให้นุ่ม ก่อนนำเข้าเตาอบให้กรอบได้ texture แบบกรอบนอกนุ่มใน ทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสแซ่บ หรือจะเป็นน้ำจิ้มถั่วรสหวานมัน แกล้มด้วยกระหล่ำปีม่วงดอง ลงตัวสุดๆ เอาใจคอกาแฟกันหน่อยกับบรรยากาศคาเฟ่แบบบ้านไร่สไตล์โมเดิร์น โดดเด่นด้วยเมล็ดกาแฟคัดพิเศษที่ผสมผสานระหว่างกาแฟบราซิลและกาแฟไทย กับเมนู signature ที่รสชาติไม่เหมือนใครเอสเปรสโซ่บ้านไร่รสกลมกล่อมหอมกลิ่นคาราเมลและวานิลา บ้านไร่อรไทยคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทนอกจากจะโดดเด่นด้วยรสชาติของอาหารและกาแฟสูตรลับเฉพาะแล้ว ที่นี่ยังมีที่พักแบบโฮมสเตย์รายล้อมด้วยธรรมชาติติดเชิงเขา พร้อมจุดเช็คอินถ่ายรูปแบบฉ่ำหนำใจ รองรับการมาพักผ่อนของเหล่านักเดินทางและนักท่องเที่ยว บ้านไร่อรไทยคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทราชบุรี พร้อมต้อนรับทุกคนทุกวัน เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือโปรโมชั่นได้ใน Facebook บ้านไร่อรไทยคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทคิดถึงราชบุรีต้องมาที่บ้านไร่อรไทย